โอ้ อลังการถนนเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย สำบายดีพี่น้อง สำบายดีบ่าวทอง สวัสดีทุกท่านอีกเทื่อนึงอีกก็แล้วกันนะฮะ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่อ้าย
เมื่อย เมื่อย เมื่อย
เมื่อยเด้อพี่น้องเอ๋ย ค่อยค่ำยามแลง กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว จากสุพรรณบุรีนะฮะ มื้อนี้ก็ถือว่าจะมุ่งหน้าไปสมุทรปราการพร้อมด้วยบ่าวทอง
โอ้โห อันนี้เป็น
เป็นอีหยังไง
ห้างใหญ่อยู่บางใหญ่บ่นี่
ห้างใหญ่อยู่ที่บางใหญ่พี่น้องเอ๋ยนะ เซ็นทรัลเวสเกตบางใหญ่นะฮะพี่น้องครับ
เซ็นทรัลเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยทุกคนเลย
เบ้อเร่อเบ้อร่านี่คือยังไง
มันใหญ่
โอ้โห
แต่ว่าเด้บิ๊กซีแต่ก่อนเด้อยู่ข้างๆ นะ
แม่นบ่อ้าย
แม่น โอ้โห แต่กี้แถวนี้ย่านนี้เนี่ยเดินข้ามได้เด้ ย้อนไปเมื่อ 20 กว่าปี
20 กว่าปี เป็นทุ่งนาหรือเป็นอีหยัง
มันก็เป็นถนนคือกันแหละ แต่ว่าย่างข้ามได้
เอ้า
ย่างข้ามได้สมัยนั้นนะ
อ้าย สมัยนั้นกับสมัยนี้อ้ายเบิ่งจะต่างหลายบ่
ต่างหลาย หลายแฮง ต่าง
อีหยังล่ะ อยู่ทางหน้าแต่ก่อนมีบ่น่ะ
บ่มี บ่ทันได้มี
ทางด่วนเนี่ย
แม่น แต่ก่อนยังเด้ แต่ก่อนยังบ่ทันได้มีแถวนี้
โอ้ย แต่ว่าตอนนี้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ ย้อนไปจักปีนะอ้าย
20 กว่าปี 21 22 ปี
21 22 ปี จุดนี้จะบ่มีทางด่วนลอยฟ้าแบบนี้
ยัง บ่ทันได้มี เพราะว่าเดินข้ามได้ เว้าง่ายๆ ซะถนนเส้นนี้
เอ้ย นี่พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เพราะว่าแต่ก่อนเขาก็อยู่บางใหญ่นี่แหละ อยู่บางใหญ่บางบัวทอง
แต่ว่าตอนนี้มีทางด่วนอันนี้ไปกาญจนบุรี
แม่น
ตอนจะได้อ้าย
เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันมีแค่บิ๊กซีโตนั่น บิ๊กซี เออ บิ๊กซีข้างๆ เนี่ย ข้างๆ เซ็นทรัลนี่นะ เนี่ยยังอยู่คู่มื้อนี่
บรรยากาศยามค่ำยามคืนเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ มี FC เพิ่นทักทายหาบ่าวโบมาเนี่ยว่า เฮ้ย บ่าวโบเจ้าถ่ายคลิปข้อยเบิ่งแหน่เนาะ ข้อยอยากเห็นคลิปยามกลางคืนประเทศไทยเป็นจั่งใด สว่างแจ้งแสงตาบ่ บ่าวทอง ว่าซั่น
กลางวันก็คือกลางคืน กลางคืนก็คือกลางวัน โอ้โห
มาแล้วเด้อ มาแล้วเด้อพี่น้องเอ๋ยนะ ถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นพร้อมด้วยบ่าวทองมื้อนี้นะ
แม่น
จะมุ่งหน้าไปทางพระประแดงนี่อ้าย
แม่น
บนถนนหมายเลข 9 พี่น้อง กาญจนาฝั่งทางด้านตะเวนตกของกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าไปเชื่อมต่อทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ ตรงด่านเก็บเงินบางขุนเทียนนี่อ้ายทอง
อ๋อ โถ
ปาโทนี่อีหยัง
แถวนี้เนี่ยคนก็สะออนอีหลีเด้อ ถนนหนทาง
สะออนอีหลี
คดโค้ง โค้ง โค้งไปโค้งมา
เอาจังซี่อ้าย ข่อยมาบอกกับเจ้ามื้อนี้เนี่ย มาถ่ายคลิปวิดีโอมื้อนี้ ข่อยพาเจ้ามาอวยเมืองไทยอีกได้อ้ายเนี่ย
เอา
อวยเมืองไทยแบบไส้แตกเลยอ้าย
แม่น อวยให้ไส้แตกไปเลยเนี่ย ให้เห็นจะๆ แจ้งๆ ไปเลยเนี่ย
เจ้าอวยอย่างใดก็แล้วแต่ เจ้าอย่าฟ้าวเปรียบเทียบบ้านนั้นบ้านนี้ เมืองนั้นเมืองนี้ได้เด้อ มันบ่ดี
แม่นแม่นแม่น บ่ได้เปรียบ บ่ได้เทียบ อันนี้คือความจริง คือเรื่องจริงนี่แหละ อีหลีอลอนี่แหละ เบิ่งเอา
เป็นจังได๋ ถนนหนทางเป็นจังได๋
สุดยอดอีหลี
สะดวกสบายพี่น้องเอ๋ยนะ สะดวกสบาย ไปไสมาไสกะสะดวกสบาย บ่าวโบกับบ่าวทองกะถือว่าบ่มีไผมากวนใจเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่แหละประเทศไทยเป็นประเทศที่เสรีเนาะพี่น้องเนาะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่บอกได้เลยว่าเสรีภายใต้ตามกฎหมายเนาะพี่น้องเนาะ คำว่าไทยแปลว่าจังได๋อ้ายฮู้บ่
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์ไทยซื่อๆนี่นะอ้าย
โอ้ไทยไทยซื่อๆไทยหัวมันก็สิมีหลายไทยแหล้ว
เออ ความหมายแปลว่าจังได
จักแหละ
<laughs> คำว่าไทยความหมายของคำว่าไทยแปลว่า เสรี
อ๋อเสรีภาพ
แม่นเสรีเป็นอิสรภาพแล้วอ้าย
อ๋อ
อิสระเสรี เสรีไทยจังซี่คำว่าเสรี นะความหมายของคำว่าเสรีคือเป็นไทย เนี่ยเป็นไทยแล้วเป็นอิสระแล้วประมาณนี้นะ นี่แหละประเทศไทยแต่ก่อนเพิ่นเป็นประเทศสยามเนี่ย
แม่น
นะเพิ่นก็เลยเป็นแบบว่าประเทศไทย นะคือสิแม่นจังซั่นเนาะพี่น้องเนาะเว้าถึงเว้าผิดต้องขอโทษขออภัยนะเพื่อเป็นแนวทางในการรับชม มื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองจะเดินทางไป ทางบางแคพระประแดงและไปเชื่อมต่อทางด่วน
แม่น
อัปเดตการเดินทางนะพี่น้องนะมื้อนี้ก็ถือว่าเดินทางมาแล้วจาก ชัยนาทนครสวรรค์สุพรรณบุรี
แม่น
มื้อนี้ก็ถือว่าถ่ายคลิปวิดีโอการเดินทางของพวกเราสองคนแล้วก็มื้อหน้ามื้ออื่นจะไปไสคลิปต่อไปก็ลองติดตามเบิ่งกันแล้วกันอ้ายทอง
แม่น
เห็นถนนหนทางอ้ายทองรีวิวให้แหน่
ก็สิรีวิวแล้วรีวิวให้เบิ่งแล้วเพราะว่าการเดินทางของเฮานี่บ่มีการสิ้นสุดเด้
บ่สิ้นสุดอีกแล้ว
แม่นบ่มีการสิ้นสุด เผลอๆเนี่ย วันสองวันข้างหน้านี่ก็สิพู้นแหละมุ่งหน้าไปทางใต้พู้นแหละ
โอ้ว่าซั่นว่า
เอาอีหลี บ่แน่บ่แน่บ่แน่
บ่แน่บ่แน่เนาะอ้ายเนาะ
บ่แน่ ว่าเรื่องถนนหนทางนี่ถือว่าเกือบทุกจังหวัดแหละ
ก็คือมื้อนี้บ่าวกับบ่าวทองก็ตั้งใจเด้ท่านผู้ชมเอ้ยตั้งใจอยากถ่ายคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะฮะ
แม่น
ถึงแสงสว่าง ของหนทาง ยามกลางคืนให้พี่น้องได้เห็นได้รับชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เพราะว่าหยังกะ หลายๆเทื่อที่เฮาไปกะ หนทางแสงสว่างเพื่อ ลดอุบัติเหตุบนท้องถนนยามกลางคืนเนี่ยจะเห็นเสาไฟบ่นะ
แม่นเห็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 น
ไฟมาเปิดไฟไอ้ทอง
เพราะว่าไฟตัวนี้มันเป็นไฟสปอตไลท์เด้ที่เขาเฮ็ดเสาสูงๆใหญ่ๆ
เอาฮู้อยู่ไฟสปอตไลท์แม่นผู้ใดมาเปิดยามกลางคืนอ้าย
เอ้าอันนี้เขาอาจสิบ่ได้ปิดเปิดได้อันนี้เขาเฮ็ดแบบ
เอ้า
ออโต้ ออโตโนมัติเลย
ออโตโนมัติ
เออ
มันออโตโนมือบ่
บ่แล้วบ่แม่นออโตโนมือเด้
ห่วย
เพราะว่า
ออโตโนมัติ
เขาอาจสิใส่สวิตช์แสงก็เป็นไปได้
สวิตช์แสง
แม่นสวิตช์แสงแบบปิดเปิดเอง
โอ้
โดยแสง
ป๊าด ถ้าคนมาย่างเปิดอ้าย มันจักต้นเสาไฟฟ้านี่
โอ้ย มันก็บ่ไหวเด้
พูดแล้วเดือนหนึ่งเนี่ยบ่สบายเลยคนมาเปิดนะ
พู้นแล้ว เดือนหนึ่งบ่สบายแล้วแหละ
มันหลายต้นโพดหน่อยเนาะ
แม่น
และอีกอย่างหนึ่งอ้ายที่ข้อยสงสัย แล้วไผเป็นคนเสียค่าไฟ
ໂຕນີ້ກໍສົງໄສກັນ ສົງໄສຄືກັນ ໄຟມັນຫຼາຍຂະໜາດນີ້ ຜູ້ໃດຊິມາເສຍແຕ່ລະເດືອນ.
ເອົ້າ ອ້າຍ ໃນເມືອງກໍບັກຫຼາຍ ເຮົາໄປຕ່າງຈັງຫວັດຂອງປະເທດໄທກໍມີຖະໜົນບາງທີອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ໄຟກໍແສງສະຫວ່າງຕະຫຼອດເສັ້ນທາງ.
ຕະຫຼອດເລີຍ ຕະຫຼອດເສັ້ນທາງເລີຍ ຕັ້ງແຕ່ ໂອ້ ຕ່າງຈັງຫວັດຈົນມາຮອດກຸງເທບ ໄຟສະຫວ່າງຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ. ແຕ່ວ່າຫຼອດໄຟກໍບໍ່ແມ່ນຫຼອດໄຟທຳມະດາເດ້ ສະປອດໄລພຸ້ນນະ.
ໂອ້ ວ່າຊັ້ນວ່າ.
ຕົ້ນໜຶ່ງນີ້ ຫ້ວຍ ຫົກເຈັດຫຼອດພຸ້ນ.
ຫົກເຈັດຫຼອດ
ພຸ້ນແລ້ວ.
ພຸ້ນ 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 ພຸ້ນ
ພຸ້ນແຫຼະ ຈົນສະຫວ່າງ. ປາດໂທ້ ນີ້ກໍຄືການເດີນທາງຂອງບ່າວໂບ້ກັບບ່າວທອງເນາະ ນີ້ກໍມາຈາກວຽກຈາກງານເນາະພີ່ນ້ອງ.
ກະເລີຍໄດ້ຣີວິວໜ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ໄດ້ຣີວິວ.
ເອົາເປັນວ່າ
ຂາກັບ
ຕອນປິດທ້າຍ ຕອນປິດທ້າຍ ໃນການເດີນທາງຂອງເຮົາມື້ນີ້ນະ. ແມ່ນ ຂາໄປແລ້ວກໍມີຂາກັບ. ຕອນໄປເຮົາໄປທາງໃດອ້າຍ?
ຮະ?
ຕອນໄປເຮົາໄປທາງໃດ?
ຕອນໄປກໍພຸ້ນ ໄປທາງ
ຖະໜົນພະລາມ
ພະລາມຫຍັງ?
ພະລາມທີ 2.
ພະລາມ 2 ຫວາ?
ໝາຍເລກ 35 ຈາກຖະໜົນບາງຂຸນທຽນ ມຸ່ງໜ້າໄປສະໝຸດສາຄອນ ສະໝຸດສົງຄາມ ນາເກືອ.
ອໍ
ແລ້ວເຮົາກໍໄປລາດບຸລີ ອ້າຍ ລາດບຸລີ
ໄປລາດບຸລີ ແລ້ວກໍມຸ່ງໜ້າໄປທາງ
ໄຊນາດ ສຸພັນບຸລີ
ສຸພັນບຸລີ
ໄປນະຄອນສະຫວັນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍມາມັນຈົບສຸດທ້າຍຕອນປິດທ້າຍມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ດຽວຊິເອົາພາກັນໄປແລ້ວໄປກັບມັນຈະຍາມໃດ ສອງຄົນນີ້ຄືບໍ່ເຫັນ.
ເພາະວ່າບາງຊ່ວງບາງຕອນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຖ່າຍນະ ດ້ວຍຄວາມທີ່ອິດຫຼ້າເມື່ອຍກາຍ ຄິດນຳວຽກຄິດນຳງານແດ່ນະ. ຊິເອົາມົວແຕ່ຖ່າຍຄລິບກະບໍ່ໄດ້ວຽກໄດ້ງານບໍລິສັດ ບໍ່ໄດ້ວຽກໄດ້ງານເຖົ້າແກ່ເດ້.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເປົ້າໝາຍຂອງເຮົາຄືໄປເຮັດງານ ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປຖ່າຍຄລິບ. ສ່ວນວ່າຖ່າຍຄລິບຄືສ່ວນທີ່ແລ້ວວຽກແລ້ວງານແລ້ວ. ແມ່ນ. ຮຽກວ່າຊິທາງຜ່ານ. ດຽວຊິເອົາສອງຄົນໝູ່ນີ້ ໂອ້ຍ ເອົາປຽບບໍລິສັດ ເອົາເວລາງານມາຖ່າຍຄລິບເສີຍ. ໂອ້ຍ ມື້ນັ້ນຂ້ອຍໄດ້ຟັງແນ່ ຂ້ອຍບໍ່ສະບາຍໃຈເດ້ອ້າຍ ມື້ນັ້ນອ້າຍ.
ຄັນວ່າຊິຕັ້ງໃຈຖ່າຍອີ່ຫຼີນະ ໂອ້ ບໍ່ອຶດ.
ໂອ້ຍ ບໍ່ອຶດ ພີ່ນ້ອງເອີຍນະ ເຫັນລົດໄຖ ເຫັນລົດອັດຟາງກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ ເພາະວ່າຟ້າວໄປເຮັດວຽກ.
ລົດອັດຟາງ ແລ້ວກໍລົດໂດຣນ
ໂດຣນບິນພົ່ນປຸ໋ຍ
ບິນພົ່ນປຸ໋ຍ.
ໄອ້ທອງ ໄອ້ທອງວ່າ ເອົ້າ ພາຂ້ອຍໄປຖ່າຍນີ້ ໄອ້ທອງ ເຮົາຍັງຢູ່ໃນເວລາງານຢູ່ ຢ່າຟ້າວຖ່າຍ. ແມ່ນ ເລີກງານກ່ອນຈັ່ງຄ່ອຍຖ່າຍ. ບໍ່ທັນຊ້ຳອ້າຍ.
ມາແລ້ວບໍ່ທັນແລ້ວ ເບິດແລ້ວ.
ເສຍດາຍໝົດຈ້ອຍ. ກະເອົາໄວ້ເປັນໂອກາດໜ້າເດ້ ເຮົາຊິໄດ້ໄປຖ່າຍຕໍ່ຢູ່ເດ້.
ແມ່ນ.
ກະຖືວ່າມັກ ມັກ ພີ່ນ້ອງ ມັກແນວຄິດຂອງຄົນໄທ ເພິ່ນໃຊ້ໂດຣນ ໃຊ້ເຄື່ອງມືທັນສະໄໝ ເທັກນິກທີ່ລ້ຳສະໄໝ ເອົາມາໃຊ້ໃນການເຮັດໄຮ່ເຮັດນາໄດ້ອ້າຍ.
ແມ່ນ.
ໂອ້ຍ
ບໍ່ເຄີຍພໍ້ ບໍ່ເຄີຍເຫັນລົດດຳນາໄດ້.
ປະເທດໄທເພິ່ນເນັ້ນ
ແມ່ນ
ມັນສະໝອງແນວຄິດ.
ເສຍດາຍ ເສຍດາຍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍ.
ໂອ້ ມື້ໜ້າ
ເພາະວ່າ ມື້ໜ້າ ຄາວຽກຄາງານ. ເສຍດາຍແຮງ.
ໂອ້ ໄປຕໍ່ ໄປຕໍ່. ເອົ້າ ອ້າຍ ພັກເບຣກ ເຈົ້າຢ້ານຈະເມື່ອຍມື.
ໄປ
ຖ່າຍຕໍ່ ຖ່າຍຕໍ່.
มาฮอดนี่มาฮอดนี่เด้อ้ายทองเป็นเส้นทางที่เชื่อมต่อไปอย่าง ถนน บรมราชชนนีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เชื่อมต่อไปนครปฐมราชบุรีได้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะเบิ่งซ้ายมือรถแล่นบนสะพานลอยสูงๆจักชั้นไอ้ทองจักชั้นจะว่านี่ข่อยว่าถนนนี่
ฮะ
2-3 ชั้นบ่ได้อ้าย
หมดแล้ว
ด้านล่างก็มีถนนด้านนี้ก็มีถนนด้านบนก็เป็นถนนลอยฟ้า นี่แหละประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะฮะ เน้นการพัฒนาประเทศที่พัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งเด้ นะฮะ นับแต่การเฮ็ดนาบ่าวเห็นแล้วก็ทึ่งอีหลีพี่น้องเอ๋ยนะบ่าวบ่ทึ่งบ่เคยหยุดจักเทื่อว่าซั่นไปถนนเส้นใดก็ทึ่งตลอดตะลึงตลอดโอ้ยทุกท่านเอ๋ยนะ
อ่า
ไปยามใดก็ตะลึงอีหลีเลยแหละเพราะว่าสายตาเห็น คนไทยเฮ็ดได้แนวใดนี่แหละที่บ่าวเกริ่นไปก่อนหน้าประเทศไทยเพิ่นเน้นแนวคิดเน้นความฉลาดเด้บ่าวทอง
แมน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  ความคิดโหสุดยอดเลย
ความคิดความฉลาดนะประเทศไทยเน้นการ ใช้สมอง
พัฒนา อ่า
การพัฒนาดีกว่าการใช้เหือแฮง
แมน
กำลัง ทึกๆเนี่ย <laughs> จักสิว่าเนาะอะไรพี่น้องเนาะอย่างที่ว่าบอกเกินไปก่อนหน้า
เออ
มีผู้นำดีการบริหารการจัดการก็สิแตกต่างกัน มีพ่อแม่ดีมีพ่อแม่ที่ฉลาดก็ต้องสอนให้ลูกเป็นคนฉลาด มีพ่อแม่เป็นคนโง่เป็นคนบ่ฉลาดลูกก็สิบ่ฉลาดตามคือจั่งพ่อแม่นี่แหละคือสุภาษิตที่คนโบราณเพิ่นกล่าวไว้ มีพ่อแม่โง่ ลูกก็สิโง่ตาม มีพ่อแม่ฉลาดลูกก็สิฉลาดตามพ่อแม่อันนี้คือคำสุภาษิตของคนโบราณเพิ่นเว้าเด้อพี่น้องเอ๋ย โอ้ โอ้แสงสว่างไอ้ท่องเอ๋ย
แสงสว่างหลอดไฟกลางวันคือกลางคืนโอ้โห นี่แหละเนาะประเทศไทย นี่แหละประเทศที่กำลังพัฒนา จริงแล้วมันโอ้โหมันพัฒนาไป เป็นเท่าไหร่พูดแล้วนี่ ขนาดนี้ก็ยังกันยังสิว่ากำลังพัฒนาโอ้โห งึด
ยามกลางคืนยามกลางคืนป้ายบอกทางชัดเจนชัดเจนเด้ท่อง
ชัดเจนชัดเจ้าเลย
ตัวหนังสือบักใหญ่น้องเนาะบ่ต้องล่างบ่ต้องย่านหลงทางเด้อท่านผู้ชมเนี่ยฮะ
แม่ สว่างไสว
แจ้งตลอดเลยนะแจ้งตลอดเลยเข้ามาในเมืองอันนี้คือเขตอาจจะเป็นปริมณฑลนะพี่น้องเอ๋ยหรือว่าชานเมืองของกรุงเทพมหานคร
อ่า อ่า
บาวเองก็ถือว่าจะมุ่งหน้าผ่านบางแคเลยได้บางแคเคยมาบ่
บางแคเนี่ยทางเขาบางแคเนี่ย
แม่น
นครปฐม
บางแคเนี่ยฮะหรือว่าไปทางฝั่งซ้ายพระประแดงตรงไปนครปฐมตรงไปเอ้าขึ้นนครปฐมเมื่อกี้กับนครปฐมอ้ายมันนี่ขึ้นนครปฐมอีกแล้ว
พระประแดง แม่น เขาจะให้กลับรถมาจังไหนว่ามุ่งหน้าไปทางนี้ก็ได้
ไปทางนี้ก็ได้นครปฐมสามารถไปทางถนนเพชรเกษมก็ได้ทางหน้าเนี่ยเป็นถนนเพชรเกษมหมายเลข4เด้
เออก็ไปทางไหนก็ได้ไปทางไหนก็ทะลุ
อ้า วนี่แหละถนนเพชรเกษมที่อ้อมไปราชบุรีนครปฐมแล้วกลับไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข35นี่ไอ้
อ่า อ่า
พระราม2ที่ไปเชื่อมต่อไปเพชรบุรีที่ข่อยกับเจ้าเคยรีวิวไปก่อนหน้านี่ไอ้ท้อง
อ๋อ
อ๋อนี่คืออิหยังอ๋อเนี่ย
มันก็ โอ้แม่นแล้วแม่นแล้วเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
อ่า
<laughs> อ๋อ
ประมาณนี้
คือมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยนะบ่าวกับบ่าวทองก็ถือว่าตั้งใจอยากจะรีวิวนะเส้นทางที่เฮามากันมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮาไปพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ถือว่าไปแล้วก็มามีทางมีตอนไปแล้วก็มีตอนมา
ป้า แม่น
คือจังคนนี่ล่ะไปล่ามากก็ต้องไหว้เด้ไอ้ทอง
แม่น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 
จังซี่ได้ประเทศไทย
แม่น เวลามาบ่าย
มืดอ้ายมืดมีถนนมีต้นไม้พร้อมเนี่ย
เออก็ยังว่าเขาปลูกต้นไม้
ตรงเกาะกลาง
เออตรงเกาะกลาง เพื่อให้มันร่มบ่
เอ้า
หรือว่าจังได
ต้นไม้ก็สำคัญสำคัญของต้นไม้ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ก็ฟอกอากาศนะสำคัญก่อนอันดับแรกก่อนฟอกอากาศนะต้นไม้นะเป็นต้นไม้ที่มีชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
เพื่อความสวยงาม อ๋อ แม่นแม่น
และก็ตรงกลางเพิ่นก็เปิดไว้ให้สวยงามนำแน่
อ่า
เปิดปลูกไว้เพื่อ ให้ดูดซึมน้ำปลูกไว้เพื่อกันแสงไฟที่กลางคืนแล่นไปแล่นมาและก็ลด ความสูญเสียทางอุบัติเหตุให้น้อยลงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคงจะรถแล่นตรงไปอาจจะเกิดอุบัติเหตุข้ามไปข้ามมา
อ๋อ
ก็เป็นได้ที่ไอ้ท่อง
อันนี้ก็มีส่วนเด้เพราะว่า
มีส่วน
รถมันวิ่งผ่านไปผ่านมาทั้งสองทางข้างทางนี่เพราะว่าไฟมันส่องสายตาเนาะ
แม่นอ้ายแม่น
อาจจะเป็นไปได้ตัวนี้
มืดบ่วะที่นี่
เหมือน
<laughs> บางแคเลยเด้อพี่น้องเอ้ยศีรษะไปบางแคถนนเพชรเกษมนะฮะมุ่งหน้าเข้าไปกรุงเทพด้านซ้ายมือด้านขวามือก็ถือว่ามุ่งหน้าไปทาง
แค่
อ้อมใหญ่อ้อมน้อยพี่น้องเอ้ยนะไปสามพรานนะฮะเส้นทางถนนเพชรเกษมเนาะพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยนะไปสิ้นสุดอยู่ที่ภาคใต้ของประเทศไทยเป็นถนนที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยเนี่ย
อ่า แม่นเตี่ย
ถนนเพชรเกษมแม่น
โอ้
โอ้โห ถนนหมายเลข4นะเป็นถนนหลักของประเทศไทยเลยพี่น้องเอ้ย1 2 3 4นี่คือถนนเส้นหนึ่งที่หมายเลข4เพชรเกษมมุ่งศูนย์ออกภาคใต้ของประเทศไทย
โอ้
ก็ถือว่าบ่าวกับบ่าวทองก็ผ่านตรงช่วงถนนที่เป็นสะพานที่ยกระดับข้ามถนนเพชรเกษมอ้าย มุ่งหน้าเชื่อมต่อไปทางดาวคะนอง
ดาวคะนอง
แม่นนะอ้ายทองนะ
อันนี้อยู่บนสะพานนะนี่เนาะ
แม่นแต่ว่าก็เป็นรถไฟฟ้าเนี่ย
แม่นติ
สถานีหลักสอง
อันนี้สถานีหลักสอง
ถูกต้องถูกต้อง
โอ้
อืมโอ้
หลายเส้นหลายสายหลาย
หลายเส้นหลายสายหลายเหยื่อหลายใยว่าซั่น
เออ
<laughs> เชื่อมต่อกันไปได้หมดประเทศไทยพี่น้องเอ๋ยนะเลือกใช้สะดวกทางไหนใกล้ทางใดเนาะพี่น้องเอ๋ยกลับไปทางนั้นนะประเทศไทยขอบอกกันเลยว่า
แม่น ไปทางใดก็ ทะลุไปทางใดก็ปลอดโปร่ง
พัฒนาในหลายๆนะฮะนี่คือความทันสมัยถนนดีผู้คนก็มีชีวิตดีเนาะ
แม่น ป่ายกับเบอร์บาลาเลย
ประเทศไทยเพิ่นก็ เน้นนี่ไงอ่ะเห็นว่าป้ายจะไปทางไหนจะกลับรถไปนครปฐมก็สามารถสังเกตป้ายบอกทางได้เด้อ
เออ แม่น
ได้เด้อ มื้อนี้บ่าวบอกกับบ่าวทองก็ถือว่าสร้างความชัดเจนอีกหนึ่งแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นอันนี้คือขากลับ
ขากลับมาแล้วก็ถือว่าอยากถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้ครั้งหนึ่งในชีวิตเฮาได้เคยผ่านครั้งหนึ่งในชีวิตพวกเฮาสองคนได้เคยมา
แม่น แม่น แม่น
อนาคตภายภาคหน้าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการขยายอาจจะมีทางลอยฟ้าตรงกลางก็เป็นได้ได้ทอง
แม่นแม่นแม่นมันบ่แน่เด้มันต้องมี
นะ บ่แน่บ่นอน
มันต้องมีแน่นอน
ก็สิ่งที่สำคัญได้ฝากถ่ายคลิปวิดีโอไว้สำหรับพี่น้องบ้านเฮาอยากจะมาเที่ยวประเทศไทยขับรถเข้ามาแล้วก็ถือว่าเบิ่งอะไรเป็นแนวทางเนี่ยเพิ่นขับจังไดเพิ่นปฏิบัติตามกฎจราจรของประเทศไทยจังไดก็เบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ไหนไอ้ทองไหน
ฮะ
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งไอ้ทองเพิ่นว่าพวกอยากถ่ายคลิปให้ผู้ใดเบิ่ง
ฮะ อ้าวก็ถ่ายให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่เบิ่ง
อ้าวก็ใช้ว่าถ่ายคนลาวเบิ่งนำกันว่าซั่น
เออ ให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันนี่ล่ะ
อ้าวให้เบิ่งไปเวลาข่อยเป็นเวลาข่อยคอมเมนต์มาแล้วข่อยเบิ่งคลิปหมู่เจ้าแล้วข่อยคือบ่เห็นคนลาวคอมเมนต์จักคนจักคนว่าซั่นเด้อ้าย
ผู้ว่าเขาคอมเมนต์บ่เป็นดอก ส่วนหลาย
หาลางเทื่อเพิ่นก็เบิ่งอยู่เด้
เบิ่งซื่อ
เบิ่งแล้วเพิ่นก็ทักทายหมู่เพิ่นเอ้าคลิปบ่าวโบข่อยได้เบิ่งตามถนนข่อยได้เบิ่งอยู่เด้โอ้ยเพิ่นบ่เคยมาเพิ่นว่า
ๆแม่น
อลังการหลาย
อลังการ
อลังการหลาย อีกต่อหน้าไปจะเป็นถนนที่อลังการนี่พี่น้องเอ๋ยนะเพราะว่าจะเห็นรถ หรือว่าถนนลอยฟ้าเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ M82 บางขุนเทียนบ้านแพ้วเชื่อมต่อกับทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ตรงจุดตัด
อ่า
บางขุนเทียน
อ่า
เอาอ้ายบ่เชื่อก็ลองเบิ่งบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งนี่ทางหน้านี่ลองเบิ่งลองเบิ่งทางหน้า
ข่อยอันซ่อนข่อยถ่ายคลิปวิดีโอมาเกือบ30นาทีไอ้ท้องเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างตลอดเส้นทาง
ตลอดเส้นทางเลย โอ้ยแต่ว่าไอ้เสาไฟฟ้าตัวนี้นะ
จังได
ข้อยเห็นแต่อยู่
อยู่ไส
อยู่เดินยนต์สนามบิน
สนามบิน
แม่น
เอ้าทางด่วนก็มีเด้อ้าย
ก็นี่แหละถ้าอยู่บ้านนะ อยู่บ้านนี่เห็นแต่อยู่สนามบิน
เจ้าอย่าเปรียบเทียบเจ้าอย่าเปรียบเทียบมันบ่ดี
แต่ว่าอยู่ไทยนะโอ้โหมีแต่ไอ้หลอดไฟสปอนไลท์
นั่นเว้าแล้วก็เปรียบเทียบอีกแล้ว
บ่ได้เปรียบเทียบ เปรียบเทียบอยู่ไส
เอ้าอยู่บ้านอยู่บ้านมึงหั่น
เอ้า มันก็แม่นแล้ว
ก็ถือว่าเจ้าเปรียบเทียบแนวทางที่ดี
มันก็แม่นแล้ว
นะเปรียบเทียบแนวทางที่ดีเนาะพี่น้องเนาะให้ได้เบิ่งกันด้วยความจริงที่อยู่ตรงหน้า
อ่า
นะพี่น้องบ่ได้เปรียบเทียบว่า ด้อยค่าแต่อย่างใดเลยอ้ายทองเราอยากสื่อแบบนั้นเอ้าบ่าวบ่คือตอบแทนมาซั่นคิดจังซั่นบ่เจ้า
แม่น แม่น
เฮ้ยตอนหน้าทางไปอาจต้องสิได้เห็นดิ เห็นป๊าดถูกความอลังการ
อ่า
บนทางด่วน จุดจัดด่านเก็บเงินบางขุนเทียน
แต่ว่าสะพานลอยเนี่ยโอ้เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นหลายครั้งอันนี้สะพานลอยเนี่ย
อันนี้สะพานลอยคนขามนี่ไง
แม่นนี่นี่นี่ทั้งนานก็แม่นอีก
โอ้ถ้าสินับสะพานลอยจักสะพานลอยนี่
แม่นบ่ถึง50 เมตรก็บ่ถึง50เมตร
นับบ่ถ้วน
เห็นแล้ว หลายครั้งอีหลี นับบ่ถ้วน
นอกจากสะพานลอยคนข้ามแล้วยังมีสะพานลอยอีกอย่างอีกอ้ายที่อาจสังเกตเคยเห็น
หลายครั้ง อ่า มอไซค์รถจักร
มอเตอร์ไซค์รถจักรห้วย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 คือสิลอยฟ้าได้
แม่น มันก็ลอยฟ้าได้เพราะว่าทางมันใหญ่ทางมันกว้าง
โอ
เพราะว่าเขาเฮ็ด
้
ข้ามถนนได้
ว่าจังซั่นบ่อ้าย
แม่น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 
นี่เด้บางบอนนี่เด้บางบอนอ้ายทางไปเคยได้ยินเคยได้ผ่านหูผ่านตาบ่
แต่ว่าบางบอนนี่เคยอยู่แล้ว
เคยอยู่แล้วบางบอนนั่นไง
แม่น 64/5
อีหยัง64/5
ซอย 64/5
ซอย 64/5บางบอนบ่าวทองเคยไปอยู่
แม่น แม่น
ไปเฮ็ดหยังไง
ตอนนั้นอยู่โรงงานสกรีน
สกรีน
เสื้อผ้านี่แหละ
สกรีนเสื้อผ้านัมเบอร์เสื้อนี่บ่
แม่น
ว้าย
กับเสื้อการ์ตูน
ครับเสื้อการ์ตูนลายการ์ตูนแล้วลายนั้นนี่เนี่ยบ่
แม่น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 
อ้าบ่าวทองบ่ธรรมดาเด้อาชีพหลายอย่างเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
แม่นเปลี่ยนไปตลอด
มักอาชีพใดที่สุดนี่
อ่า ที่จริงอ่ะก็เบิดเบิดมักเบิดทุกอย่างนั่นแหละ
นี่สิ่งที่จะมักนี่สกรีนเสื้อผ้าจะสกรีนเป็นมาแต่ลาวบ่
บ่แล้ว
นั่น
ก็ต้องมาเรียนรู้อยู่นี่แหละบางบอนนี่แหละ
โอ้ยนี่สิ่งที่จะได้จากประเทศไทยได้เนี่ย
แม่น
คือการเรียนรู้และสกรีน
แม่น
อ้าวอีหยังอีก
โอ้ยหลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนว
แล้วก็เป็นช่างเชื่อม
โอ้
แต่ว่าช่างสีเนี่ยเป็นมาแต่พุ่นแหละเป็นมาแต่บ้านแต่ก่อนเป็นช่างสีเนี่ยแม่นสีทาสางนี่แหละสีทาสางนี่แหละ
โอ้สีทาสร้างบ่ สีทาสร้าง ไม่บ่แม่นสร้างทาสีบ่
หมดแล้ว
โอ้เนาะเจ้าเนาะ
ทาสีก็สีทาน้ำหมดแล้ว
โอ้โหว่าซั่น
หน้าตานี่ขาวโพลรู้แล้ว
อ้าวแสดงว่าสีทาสร้างก็ซะ
แม่น
สร้างที่ไปทาสีถึกสีทาสร้าง
แม่น
สีทนได้
สีทนได้
ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยว่าซั่นนี่ฮะ
เออ
ก้าวต่อไปนะฮะจะพามาท่องมาเบิ่งความอลังการทีบอกก็เรียกว่าตื่นตาตื่นใจทีหลายๆคนอาจจะเคยเห็นและอีกหลายๆคนอาจจะบ่เคยเห็น
แม่น
เชื่อได้ว่าพี่น้องคนไทยที่เพิ่นอยู่ต่างจังหวัดเพิ่นก็อยากจะมาเห็นคือเฮาเนี่ย
แม่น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 
บางคนบอกว่าเอ้าได้เบิ่งน้ำคลิปบ่าวบ่าวทองนี่แล้วได้เห็นว่าซั่นโอ้ยดีใจเด้ทองเอ้ย
แม่น เพราะว่าก็หลายคนเด้ที่บ่ได้เข้ามากรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดก็หลายเด้ ที่ว่าบ่ได้เข้ามาในกรุงเทพ
โอ้แม่งคมเจ้าแม่งคมเจ้าเห็นบ่เห็นบ่ทางลอยฟ้ามืดอยู่ด้านบนน่ะ
แม่น อ๋ อทางลอยฟ้ามาแล้วสูงติ้วเลยเบิ่งเอาพี่น้องนี่
เอ้ ย
ทางข้างบนน่ะโอ้ยสูงเป็นสูงหม่องนี่
สูงบ่อ้าย
สูงแฮง
แต่คือมืดแห้งแท้ล่ะ
เออมืดแฮงเพราะว่าทั้งสูงแล้วก็มีลายสั้นนะนี่
มื้อเว้นกลางเว้นเด้อมาถ่ายอีกเด้ออ้ายเด้อ
แม่น
ตอนนี้บางบ่ก็บ่ซ่องก็ถือว่าหมอดด่านเก็บเงินบางขุนเทียนแล้วพี่น้องเอ๋ยนะจะเชื่อมต่อไปที่ทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะฮะกลับฮอดบ้านฮอดช่องก็ถือว่าลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้เด้อทุกท่านเอ๋ยนะฮะบ่าวทองมีหยังอยากฝากบ่บ่าวทอง
แม่น แม่นแม่นแม่น ก็บ่มีหยังหลายแล้วพี่น้องเอ๋ยก็มีแต่นี่แหละ อัปเดตรีวิวการเดินทางของ สองเฮาสองคนก็
น้อยเนาะ
มีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้ฝากเพียงเท่านี้กันแล้วกันเอ้ยท่านไหนที่มาแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้บ่าวโบ้กับบ่าวทองนำแน่เนี่ยสนับสนุนเราสองคนโดยการบ่กดข้ามโฆษณากันแล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีบ่าวทอง
แม่น สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านไปแล้วไปแล
ไปแล้วบ๊าย้บาย
วโอ้โห อ้าวเก็บเงินกันนะทองเอ้ย มุ่งหน้าไปต่อมุ่งหน้าไปต่อพี่น้องเอ๋ยนะฮะทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์ไปทางพระประแดง ไปเด้อไปเด้อบาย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 